เดี๋ยววันนี้เราจะ test ค่า pH ของแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ ว่าเท่าไหร่เนาะ ตักเลย
นี่ค่ะ นาตูควรนี้จะได้
อ่ะ อันนี้เป็นน้ำแช่น้ำนะคะ จะดูดซึมค่า pH ได้เนี่ยประมาณกรดอ่อนๆ เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามา test ค่า pH ในแหล่งน้ำธรรมชาติว่ามันเท่าไหร่นะคะ นี่ โอ้ นี่นะคะ แหล่งน้ำธรรมชาติค่า pH ค่ะ จะประมาณนี้ จะออกเป็นเบสเนาะ เป็นกลางออกเป็นเบสนะคะ pH ประมาณ 7 ค่ะ นะคะ เนาะ อันนี้คือแหล่งน้ำธรรมชาติ ทีนี้เราจะใส่ตัวปรับสภาพ ก็คือแอปซ่านะคะ เป็นตัวปรับกรดเบสเนาะ ในธรรมชาติ ปรับกรดเบสแหล่งน้ำในธรรมชาตินะคะ เราก็จะใส่เข้าไป ใส่นิดเดียวค่ะ แค่ปลายช้อน
ทำให้หน่อยได้ไหม ดู
ปลายช้อนนะคะ ถ้าเกิดว่าออกเป็นสีออกส้มๆ เหลืองๆ เนาะ แสดงว่าเป็นกรดอ่อนๆ นะคะ ถือว่าใช้ได้เนาะ เห็นไหมคะ นี่เนาะ ก็ช่วยปรับสภาพนะคะ น้ำปกติที่เราใช้ห้วยหนองคลองบึงนี่แหละปกติเนาะ ให้มาอยู่ในรูปที่พืชสามารถดูดซึมแล้วก็เอาไปใช้ได้ดีค่ะ พอเราปรับสภาพน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเนาะ เราก็จะมาใส่ปุ๋ยตามสูตรต่างๆ ของตัวนิวทริแพลนได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้แป้งจะใช้ตัวของไนโตรเจนนะคะ NPK ตัวนี้เนาะ แล้วก็ AG นะคะ แล้วก็ซิงค์ค่ะ เนาะ อันนี้ก็คือปุ๋ยที่เราเอามาลง อายุต้นข้าวประมาณ 35-40 วันนะคะ เป็นช่วงแรกของการเริ่ม